สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปปง.ยึดทรัพย์สินพิยดาเพิ่มอีก 23 รายการรวมทั้งหมด 10 ล้านจากกรณีข่าวการจับกุมร้านหลอกขายมือถือให้กับเด็กชั้นม.2 ตำรวจติดตามเส้นทางการโอนเงินพบว่านางสาวนฤมลอายุ 18 ปีและนางสาวสายน้ำผึ้งอายุ 19 ปีเป็นผู้ถูกว่าจ้างให้มาเปิดบัญชีให้กับนางสาวพิยดาที่เปิดร้านค้าออนไลน์มีพฤติกรรมชอบใช้ของแบรนด์เนมใช้ชีวิตหรูหราซึ่งก่อนหน้าทางด้านของสำนักงานปปง.ได้มีการตรวจยึดและอายัดทรัพย์สินของพิยดาที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดรวมทั้งสิ้น 10 รายการได้แก่เงินสดเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นต้นรวมราคาประเมินทั้งสิ้นประมาณ 7,944,474 บาท 85 สตางค์พร้อมดอกผลและล่าสุดวันที่ 1 ตุลาคมปปง.ได้ยึดเพิ่มเป็นรถหรูกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อบาลองเซกาเซนต์รอเลนชาแนลกุชชี่ซิลินพราดาแจ็คสมุทและมาร์คจาคอบเข็มขัดยี่ห้อดีออเพิ่มเติม 23 รายการรวมมูลค่า 2,700,000 บาทพร้อมดอกผลไว้ชั่วคราวมีกำหนดไม่เกิน 90 วันตามมาตรา 48 แห่งพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินรวมจำนวนทรัพย์สินที่ยึดและอายัดทั้งสิ้น 43 รายการมูลค่าทรัพย์สินที่ถูกยึดและอายัดในรายการคดีนี้ทั้งสิ้นประมาณ 10,644,474 บาท 82 สตางค์ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ